สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งมีดครับโอ้บ่แม่นครับผมขอโทษครับ นี่ครับ มื้อนี้ได้บักมี่มาครับ เอาบักทุเรียนครับผมทุเรียนมาลูกหนึ่งนะครับ จำยากเลยครับ มีเนื้อบ่เนาะ ครับ แกะยาก นะ นี่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวทุเรียนมาหน่วยหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวมาลองปอกเบิ่งเนาะครับ ให้เพิ่นกรีดมาให้แล้วลืมไป ให้เพิ่นกรีดมาให้แล้วเนาะครับนี่ แต่เดี๋ยวแต่เฮามาแบ่งออก โอ้ <laughs> เสียงดังนะครับ นี่ครับห้ามมากรีดออกทั้งสี่ข้อแล้วครับได้แล้ว มาแล้วพี่น้องครับ แทนแทนนี่ครับ ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย กรอบนอกนุ่มในนะครับอันนี้นี่ บ่ค่อยเละปานใดครับกรอบนอกนุ่มใน หอมใส่ได้แล้ว <laughs> อดใจบ่ไหว มื้อนี้ก็กินเบียร์มาหลายแล้ว ปอกไว้ก่อนครับปอกไว้ก่อน กินเบียร์มาหลายแล้วครับมื้อนี้ คิดอยากก็เลยซื้อมาไว้ก่อนครับ โอ้แกะยากเกินเว้ย กินนี่เลย ปกติก็ปอกเป็นอยู่แล้วครับแต่ว่าหันซ้ายจักหน่อย มีดว่าเขา <laughs> มันก็ยากเลยมีดว่าเขานี่คันปอกทุเรียนนี่มีดว่าเขามีดว่าแข็ง นั่นเห็นบ่ล่ะ แตกคางแล้ว ได้แล้วครับ โอ้นี่หน่อยๆออกมาก่อน นี่พี่น้องครับ คู่นึงครับผม ในกล่องอาจจะบ่เหลืองนะครับเนาะแต่ว่าเนื้อเพิ่นเหลืองนะครับแก่เต็มที่เลย ถือว่าโอเค ถือใจอยู่ครับ ใช่ล่ะ คือบ่กินให้กันล่ะ ดอกนี้ ภูนี้เพิ่นบ่กรีดให้พี่น้องเอ้ยลำบากเลยบัดนี้ มีดมันบ่เข้าแม่นหยังดอกครับถ้ามีดมันเข้านี่มันก็ได้อยู่ ต้องใช้แรงจักหน่อย กินบักมี่แต่ละเทื่อก็ยากเนาะพี่น้อง โอ้ถืกเนื้อเลยครับ ถืกเนื้อพร้อม ครับพี่น้องครับ โอ้ เนื้อครับเนื้อเหลืองนะครับเหลืองแต่ในกล่องมันบ่ค่อยเหลืองนะครับเนาะเนี่ย นะ สุดยอด หน่วยน้อยๆครับ กำลังกินมื้อนี้ พอดีกิน เหลืออีกคู่หนึ่ง คู่นี้ต้องกรีดจักหน่อย เบิ่งทรงแล้ว ได้แล้วครับ มาบ ได้อีกคู่หนึ่ง กรอบนอกนุ่มใน พอดีกินเลย ถือว่าบ่ผิดหวัง พี่น้องครับ เบ็ดเสร็จแล้วนี่ เหลืองๆนะครับตอนนี้กล้องอาจจะบ่เหลือง แม่แซ่บๆนำกันนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน ชิมก่อนนะเป็นไง แซ่บครับ สวัสดีครับ